สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นี่เป็นการเอ่อพยากรณ์นะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ อ่ะมา ดูกันนะจ๊ะชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ ปักนี้นะคะเป็นปักหลังแล้วนะจ๊ะของเดือนมีนาคมสองห้าหกสามค่ะ ขอไพ่พลังงานของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ขอไพ่พลังงานของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ไพ่พลังงานของชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ ไพ่พลังงานของชาวราศีตุลลัคนาตุลหนึ่งใบ The Devil ค่ะ บางท่านเกิดชาวราศีมังกรลัคนามังกร The Devil The Devil อืม มันเป็นภาวะของความสับสนของความอารมณ์ ที่มันแบบความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะจริงหรือหลอกได้นะคะ The Devil นะ อืม อือฮึ แต่บางท่านบางคนคุณก็ยอมรับที่รับสภาพที่จะไปกับมันแหละ กับความสัมพันธ์เนี้ย นะคะ ทีนี้มาดูกันต่อว่าเป็นยังไงกันบ้างกับชาวราศีตุลลัคนาตุลช่วงนี้คุณเป็นยังไงกันบ้างคะ คุณเจออะไรกันมาบ้าง โอเค เจ็ด เจ็ดถ้วย ห้าไม้เท้ากับเจ็ดถ้วย ห้าไม้เท้ากับเจ็ดถ้วย มันเป็นภาวะสับสน เหมือนคน เหมือนคุณมีสองบุคลิกในตัวในช่วงนี้ จะดี จะเป็นคนดีดีไหม จะเป็นคนชั่วทีหรือเปล่าอยู่อย่างเงี้ย แบบ จะเอายังไง จะไปแบบไหน จะทำยังไง นะคะ เกิดความสับสน ภาวะสับสน เอาไงแบบไหน ดีไหม เอายังไง แบบไหน จะดีไหม จะไม่ดี หรือยังไง หรือในขณะตอนนี้คุณคิดว่าตัวคุณอยู่เป็น เป็นแค่ช้อย เป็นแค่ตัวแทนของใครคนนึงหรือเปล่า นะคะ นี่คือภาวะที่คุณคิดอยู่ตอนนี้ คุณกำลังสับสนและตีกับตัวเองในหัวสมอง คุณมีภาวะที่สับสนว่า จริงๆเขาไม่ได้คิดอะไรกับเราไหม เขาเอ่อเนี่ยเจ็ดถ้วยมันเป็นแบบภาวะที่แบบ สับสนคิดแบบ เอ๊ะ ยังไงแบบไหนกันแน่นะคะ เป็นการถกเถียงกับความรู้สึกในใจของคุณเอง นะคะ แล้วคุณก็เอาข้อเปรียบเทียบของความสัมพันธ์ของคนอื่นๆมาเปรียบเทียบด้วยในช่วงนี้นะคะ ทีนี้มาดูกันต่อคุณเป็นยังไงบ้างชาวราศีตุลลัคนาตุล Queen of Swords ค่ะ ราชินีดาบ รักจริง นะคะนะเห็นไหมชาริออตบางท่านคุยกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะ อืม คุณรักจริงๆแหละ แต่ว่าคุณก็ รู้ว่าอนาคตมันไปทางไหน คุณก็รู้อยู่ว่าอนาคตของคุณไปทางไหน นะคะ แต่ตอนนี้คุณเพียงแค่แบบเป็นภาวะสับสนจริงๆค่ะตุลช่วงนี้คุณสับสนมาก เอางี้คุณไปเจออะไรกันมา ขอดูหน่อย ทำไมคุณสับสนขนาดนี้ แฮงแมน อืม คุณไปเจอกับความสัมพันธ์ที่มันเหมือนจะสุขก็ไม่สุข จะสุขจะทุกข์ก็ไม่ทุกข์ทีเดียว นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่คลุมเครือมากๆ ปัญหาอยู่ตรงหน้าเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ อือฮึ เก้าเหรียญเป็นความสัมพันธ์ที่ตัวคุณเองพอจะรับมือกับมันได้อยู่บ้าง คุณพอจะรับมือกับมันได้อยู่บ้าง คุณพอจะรับมือกับมันได้นะ เนี่ย คุณพอจะรับมือกับมันได้นะคะ มันเป็นภาวะที่เขาไม่ได้มองการไกลกับความสัมพันธ์นี้เท่าไหร่ อือฮึ คุณก็เลยรู้สึกว่า งั้นคุณก็ควรที่จะไม่มองการไกลเช่นเดียวกัน ก็อยู่แบบนี้แหละนะคะ แต่พลังงานของ ของแป้งรู้สึกว่าคุณรู้ รู้จักที่จะเอา ความสุขเฉพาะหน้ามาเยียวยาหล่อเลี้ยงให้ตัวเองอยู่กับความสัมพันธ์นี้ได้นะคะ เนี่ยตั้งแต่พลังงานของ The Devil แล้ว ความหมายของไพ่ The The Devil แล้วที่ไพ่บอกมานะคะ อืม Hangman ใบเนี้ย มันเป็นความคิดที่แบบคิดไม่ตก แต่ว่าเนี่ย คุณ Hangman อ่ะ เขามีความคิดอะไรบางอย่างของเขานะ แต่เพียงแค่ว่าเขา เขายังไม่อยากทำอะไร ไม่อยากจะแบบปลดล็อกความรู้สึกตัวเองเนี่ย เขาถือกุญแจอยู่กับมือเขา เขาจะเอากุญแจเนี้ยมาไขที่ข้อเท้าก็ได้อะ อธิบายให้ฟัง เห็นกุญแจไหมจ๊ะ เนี่ยเขาถืออยู่ แต่เขาก็ยินยอมที่จะอยู่แบบเนี้ยนะคะ ในสภาพแบบเนี้ย เพื่อให้ตัวเองเนี่ย อืม ตอนนี้ตุลเหมือนคุณอยู่ในภาวะหลอกตัวเองนะ อ่า อันนี้แป้งไม่ได้ว่านะคะ อืม หลอกตัวเองให้มีความสุขไง ถูกไหมคะ มันเหมือนคุณพยายามใช้จิตวิทยากับตัวเองกับสถานการณ์ตรงนี้ ความเขา เขาไม่บอกอะไรกับสถานการณ์ของคุณอย่างชัดเจนนะคะ แต่มันมีความเข้าใจผิดอยู่ในความสัมพันธ์นะ คุณ เขาไม่บอกหรือคุณไม่ถาม คุณไม่ถามใช่ไหม เนี่ย คุณไม่ถามอ่ะตุล คุณควรถาม แล้วเขาจะบอก นะคะ เดี๋ยวเขาจะบอกชัด ไปดูกันดีกว่าว่าเขาจะเป็น ว่าเขาเป็นยังไงกันบ้าง เขาคิดยังไงกับคุณดีกว่า ชาวราศีตุลลัคนาตุล เขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาคิดยังไงกับชาวราศีตุลลัคนาตุลคนคนนั้น Six of Cups โอเค ความสัมพันธ์ของแฟนเก่า เขาก็กลับมา เขาให้คุณถามนะ แปลว่าเขาให้คุณถาม แฟนเก่าค่ะ มีโอกาสที่เป็นเกี่ยวข้องกับแฟนเก่า แฟนเก่า คนเก่านะจ๊ะ อือฮึ หรือ อีกในหนึ่งนะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ขอดูหน่อยว่าเขาคิดยังไงกับคุณอีก เขาหวงแหนคุณนะ เขารู้สึกหวงแหนคุณนะคะ อือฮึ เขาหวงแหนคุณ เขาอยากมีคุณเอาไว้นะคะ เขาอยากมีคุณเอาไว้ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ ให้อิสระแก่คุณเหมือนกัน เพราะว่าตัวเขาเองบางคนอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้มีแค่คนสองคนนะนะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีหลายคนอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้เขาแบบ พอเอาเข้าจริงๆก็ไม่กล้าที่จะจะแบบ ลุกขึ้นมาทำอะไรจริงจัง เพราะตัวเองก็ไม่พร้อม เพราะว่าตัวเองก็ไม่พร้อม ตัวเองอยู่ใน status ที่ไม่พร้อมเช่นเดียวกันนะคะ เนี่ยเห็นไหมแปดถ้วยวางอยู่เห็นปะแป้งพูดเพิ่งพูดไปเมื่อกี้เลยแปดถ้วยก็มานะคะ ความสัมพันธ์นี้มันดีมากสำหรับเขานะ ดีเลยนะคะ แต่ตัวเขายังไม่พร้อมนะคะ เขาปล่อยเขาอยากให้ปล่อยทุกอย่างมันไปเป็นตามโชคชะตาของมันเหมือนกันนะคะ อือฮึนะเห็นไหมล่ะ Knight of Swords เป็นความสัมพันธ์ในส่วนเกินจริงๆด้วย ตัวคนนี้อาจจะมีใครของเขาอยู่แล้วนะคะ รักสามเศร้า รักสี่เศร้าว่ากันไป หรือคุณทั้งคู่ก็มีกันและกัน คนของกันและกันอยู่แล้วเช่นเดียวกัน แต่แป้งว่าทางตัวคุณคือพร้อมที่จะให้ความเป็นจริง หรือให้ความกระจ่างกับเขาได้มากกว่าทางเขานะคะ อือฮึมันมีแนวโน้มว่าความสัมพันธ์ของทางเขาก็มันไม่ได้มีปัญหาอะไรด้วยแหละนะคะ อือฮึแต่ถ้าเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนคนนี้ไม่มีใครจริงๆหรอก แต่ว่าคุณอาจจะตกอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าเป็นช้อย เป็นช้อยของเขา แต่ Six of Cups เนี่ยแป้งเห็นแล้วแป้งรู้สึกมันมีพลังงานของคนเก่า การหวนคืน การหวนคืน มีโอกาสได้ว่าที่เขายังไม่ชัดเจนกับคุณนะ คนสถานะไม่ชัดเจนนะ คนคุยๆนะ คนเก่าเขาหวนคืนกลับมาแล้วทำให้เป็นภาวะที่เขาอะไม่แน่ใจว่าจะเอายังไงต่อด้วยนะคะ อ่ะ มาดูแนวโน้มกันเลยดีกว่าค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลจ้ะ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลลัคนาตุล Emperor เอ่อ King of King of Wands เออ สิบถ้วยนะ สิบถ้วยนะ อ่าฮะ Hierophant บางท่านคุยกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ Temperance บางท่านคุยกับชาวราศีธนูลัคนาธนูนะจ๊ะ อีกใบหนึ่ง สามดาบคืออะไรจ๊ะ รักสามเศร้าจริงๆนะเนี่ย อ่า โอเค โอเค The Emperor กับ The Empress บางคนคุณอยู่ในตำแหน่งที่ศีลเสมอกันนะ อืม เป็น หรือง่ายๆว่าเป็น เป็นภาวะของ จริงๆ ไพ่ The Empress กับไพ่ The Emperor เป็นไพ่คู่เนี่ย เดี๋ยวแป้งเล่าให้ฟัง สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นอย่างนี้ เนี่ยเห็นไหม มันมีคำว่ามามามาบรรจบอย่างนี้ คือ การอ่านอะเรียงไพ่ทั้งหมด ใบแรกก็คือ The Emperor ใบสุดท้ายก็คือ The Empress นะคะ เดี๋ยวมันจะบรรจบไง เดี๋ยวแป้งเล่าให้ฟัง คืออย่างนี้ คือความสัมพันธ์เนี้ย มันไม่มีการมองถึงอนาคตเท่าไหร่ ไม่มีการพูดถึงอนาคต สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือพวกคุณจะไม่ได้พูดถึงอนาคตของกันและกัน แต่สถานการณ์ มันทำให้พวกคุณมองเห็นถึงอนาคตได้ ไม่งงใช่ไหมที่แป้งพูด เนี่ยมันทำให้พวกคุณมองเห็นถึงอนาคตได้ สถานการณ์อะมองเห็นเลยว่าอนาคตพวกคุณ จะไปกันทางไหน สถานการณ์เป็นตัวพูดให้คุณ แต่พวกคุณไม่ได้เป็นการ พูดให้ฟังซึ่งกันและกัน อ่ะ เข้าใจที่แป้งพูดใช่ไหมคะ ถ้าใครอธิบายให้เพื่อนฟังได้ ถ้าแป้งพูดไม่ชัดเจนไงขออภัยด้วยอธิบายในไอช่องข้างล่างในคอมเมนต์ นะคะมันเป็นสถานการณ์ที่แปลกมากจริงๆนะคะ เจอไพ่ก็แปลกเหมือนกัน เนี่ยมันเป็นทั้ง Temperance ทั้ง Hierophant มาประกบคู่กัน นะคะ เนี่ยสองใบนี้มาประกบคู่คู่กัน มันเป็นอะไรที่แบบว่าพยายามทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดไปด้วยกันนะคะ ให้มันดีที่สุดนะคะสิบถ้วยมาบอกอีกว่า ต่างคนต่างมีความสุขซึ่งกันและกัน ไม่เบียดเบียนใคร ความสัมพันธ์นี้ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่เหมือนคุณจะไม่เบียดเบียนใคร ไม่เบียดเบียนเขาไม่เบียดเบียนตัวเอง สิ่งที่มันจะเกิดขึ้น แล้วมันก็เลยมันก็เลย แต่ลึกๆมันก็มีแหละ ความสัมพันธ์เนี้ยมันมีแหละที่พวกคุณอาจจะมีความปรารถนาในใจว่าไม่อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันเสียใจ แต่มันเป็นเพียงแค่ความรู้สึกสองใบเนี้ย นะคะแปดเอ่อ แปดเหรียญกับสามดาบเนี่ย มันเป็นเพียงแค่ความรู้สึก เป็นกฎสะท้อนในความรู้สึกในใจของพวกคุณเท่านั้นนะคะ แต่ท้ายที่สุดแล้ว พวกคุณยังอยู่ใน status ที่เรียกว่าเป็นคู่ที่เหมาะสมกันอยู่ นะคะ The Empress กับ The Emperor นะคะ ยังเป็นคู่ที่เหมาะสม ดูไพ่สวยมากเลยนะ จะให้ดู เห็นไหม The Empress กับ The Emperor เป็นไพ่ที่ยังเหมาะสม คู่ควรต่อกันอยู่นะคะ อืม แปลกมากกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น แป้งยิ่งอ่านไพ่แป้งยิ่งได้ประสบการณ์จากพวกคุณมากเลยนะ นะคะเนอะมันเป็นสถานการณ์อย่างนี้ไม่พูดถึงอนาคต แต่การกระทำจะเป็นตัวบอกให้พวกคุณได้รู้ถึงอนาคตเอง ว่าสุดท้ายแล้วมันจะเป็น แบบไหนนะคะ ถ้าคุณบอกว่าความสัมพันธ์นี้มันดูไปก็ยังไม่มีอนาคตหมอ แต่การกระทำที่พวกคุณทำอ่ะมัน มันมีคำว่าไม่เบียดเบียนใครอ่ะ มันเลยทำให้การกระทำนี้มันมัน มัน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 ส่งผลถึงอนาคตอ่ะ เดี๋ยวต้องดูต่อไปว่าอนาคตของคุณจะเป็นยังไง แต่เอาเป็นว่ามันยังไปต่อได้สองไม้เท้าเป็นการที่ยังไปต่อกันได้ยังมองถึงอนาคตได้ ดูคนนี้เขาดูรูปโลกเห็นไหม นะคะ เนี่ย เออ นะคะ แล้วเขามีคทาอยู่ในมือ คืออนาคตของพวกคุณเหมือนก็ยังสามารถไปต่อได้นะคะ ในความสัมพันธ์ที่มันโอเคที่มันถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ เราต้องยึดหลักความถูกต้องไว้ก่อนนะคะ ก็ประมาณนี้ประมาณนี้นะจ๊ะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันดีกว่านะคะ กับการงานของชาวราศีตุลลัคนาตุลหนึ่งใบจ้ะ การงานค่ะ โอ้โห The High Priestess ข้อผิดพลาดใดๆที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณในเรื่องการงานตอนนี้ สัญชาตญาณของคุณเป็นตัวบ่งบอกทำให้มันทุกทำให้ทุกอย่างสามารถสำเร็จไปได้ด้วยดีหมดเลยนะคะ อือฮึ คุณมีของอ่ะ ตุลคุณเป็นคนมีของในเรื่องงานนะคะ แต่เรื่องของอารมณ์มีส่วนมากที่จะส่งผลกระทบในเรื่องงานของคุณระวังด้วยนะจ๊ะที่รักระวังนิดนึงนะคะ ระวังนิดนึงระวังนิดนึง อ่ะทีนี้มาดูเรื่องเงินค่ะ โอ้โห The Magician Oh my god The Magician ยิ้มเลย เรื่องเงินของคุณจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองค่ะที่รักตอนนี้นะจ๊ะ โฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานอย่างเดียวเลย High Priestess The Magician คู่กัน ทั้งสัญชาตญาณก็ดีจัดการแก้ปัญหาทุกอย่างได้ The Magician ดีมากเรื่องงานนะคะไพ่ The Magician นี่ไปตกอยู่ในเรื่องงานของราศีอะไรอีกอันนึงนะ เดี๋ยวราศีอะไรนะอ่ะราศีกันไหมราศีกันไหมเออที่เขาก็ได้เรื่องงานของ Magician โหมันคาบเกี่ยวกันแหละ ทั้งตุลทั้งกันค่ะ เพราะว่าบางคนอาจจะเกิดในคาบเกี่ยวของของตุลและกัน มันดูที่ราศีแล้วก็ลัคนากันอีกทีนะคะ การเงินของคุณดีมาก จับอะไรเป็นเงินเป็นทองค่ะ อยู่เฉยๆก็มีคนแบบมาเสนองานให้ รับจ็อบพิเศษดีมาเอาเอาไป เอาเงินไปนะคะ อย่างนี้เลยนะคะ โอเค โอเค ดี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 โอเคจ้ะอ่ะมาดูกันต่อนะคะ ถึงเอ่อคนโสดแล้วกัน คนโสดนะคะ มา มาดูคนโสดค่ะ คนโสด คนโสดคำแนะนำหนึ่งใบจ้า ชาวราศีตุลลัคนาตุลคนโสดนะจ๊ะ property ค่ะ นั่นไง universe pouring abundance out to you โอเค เอา เอางี้โอกาสดีๆในชีวิตในเรื่องของคนโสดกำลังจะมีเข้ามาหาคุณนะคะ แต่ความสัมพันธ์ที่เข้ามาก็ระวังเป็นความสัมพันธ์ที่มันยังแบบหนึ่งเหรียญอยู่เลย ยังแบบเป็นความสัมพันธ์ที่หนึ่งเหรียญยังจับต้องไม่ได้มากนะคะ แต่เป็นอะไรที่ทำให้คุณเข้ามาแบบกระชุ่มกระชวยนะคะ อือฮึถ้าคนบอกว่าหมอไม่เห็นมีใครเข้ามาเลย เปิดตัวเองเปล่า เปิดใจหรือเปล่า ดูแลตัวเองหรือเปล่านะคะ อือฮึคือมันแล้วแต่ชะตาของดวงส่วนตัว แต่จะมีคนเข้ามาหาคุณจริงๆ ไม่ส่งสายตาให้คุณก็ยิ้มให้คุณอะประมาณนี้มันแล้วแต่เลเวลของคุณ ว่าคุณอยู่ใน stage ไหนสวยหล่อไหมหน้าที่การงานของคุณเป็นยังไง สังคมที่คุณอยู่เป็นอย่างไรนะคะ โอเคนะ อ่ะ แต่อย่าเพิ่งจริงจังกับมันนักยังจริงจังไม่ได้ โอเค ทีนี้มาดูคำแนะนำของสถานการณ์ที่ไม่ชัดเจนค่ะ คนคุยคุยกันนะ ที่ยังไม่ตกลงเป็นแฟนอะคนคุยไม่ชัดเจนเป็นยังไงจ๊ะ อืม ต้องอดทนแหละ โห you are just getting แปดดาบมาเลย คุณต้องอดทนน่ะ เพราะว่าสภาวะเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าไปไหนไม่ได้ หนีไม่ได้ อยู่ไม่ได้ อยู่ อยู่ อยู่ออกไปก็ไม่ได้นะคะ อยู่ไปก็ทรมาน แต่คุณจะต้องอยู่กับมันก่อน สี่ถ้วย เห็นไหม สี่ถ้วยเป็นการบอกคุณต้องเมินเฉยกับมันอย่างเดียว ถ้าคุณเลือกที่จะอยู่กับสถานการณ์นี้ แต่ตามดวงชะตายังไงก็ยังไม่ไปไหนจากกันนะคะ อย่างที่บอกว่าให้คุณทำให้การกระทำมันดังกว่าคำพูด เป็นการพิสูจน์ความสัมพันธ์นี้ต่อไปได้เรื่อยๆนะคะ ประมาณนี้นะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อที่คนมีคู่ชาวราศีตุลลัคนาตุลจ้ะ คนมีคู่ชาวราศีตุลลัคนาตุลหนึ่งใบ Quiz time ค่ะ Take some quiz time alone to rest อือฮึ อือฮึ จะบอกนิดนึงนะตุลช่วงใครที่แบบข้าวใหม่ปลามันระวังเรื่องการตั้งครรภ์ด้วยนะคะ นะ อือฮึ อ่ะ มีแนวโน้มที่คนเป็นคู่กันคุณมีโอกาสที่จะแบบ เอ่อ มันยังมีแนวโน้มที่ตั้งครรภ์อะระวังด้วยนะคะ ระวังด้วย ดูแลตัวเองให้ดีๆนะ สามเหรียญ แต่ในบางคนบางท่านนี่เป็นดวงทั่วไป ดวง general นะคะ ไม่ใช่ดวงใครคนใดคนหนึ่งนะจ๊ะ อือหือ สามเหรียญมาบอกว่า ความสัมพันธ์ของคนมีคู่ค่ะ อือฮึ อีกใบหนึ่ง ว้าว มันจะมีแต่ความสดใสนะ มีแต่ความสดใส มีแต่ความรู้สึกที่ดีๆนะคะ ให้แก่กันแหละ อือฮึ พวกคุณจะเริ่มไม่มีกฎเกณฑ์กับความสัมพันธ์แล้วนะคะ ในเรื่องของคนมีคู่อ่ะ อือฮึ พวกคุณจะเอาแต่ความเป็นจริง พูดสิ่งจริงๆให้กันและกันนะคะ อืม อ่า หก The Lover พวกคุณรักกันนะคะ The Lover รักกัน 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 ยังจะจับมือกันไปได้นะคะ ไพ่อาจจะแนะนำเรื่องการทะเลาะ ถ้าเกิดมีปากเสียงทะเลาะกันให้เงียบ ฝ่ายหนึ่งเงียบก่อน แล้วค่อยกลับมาคุยกันนะคะ ปัญหาคนมีคู่ส่วนใหญ่ของตุลไม่ค่อยมีอะไรมากนะ ไพ่ The Lover มาปิดท้าย The Strength อีก มันถ้าเกิดชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ยังไงก็เอาอยู่จ้ะ เห็นไหม The Strength อืม โอเค ประมาณนี้นะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลการเงินดีนะ <laughs> โอเคจ้ะ วันนี้แป้งไปแล้วนะคะทุกคน โชคดีนะคะ ก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่าง ถ้าแอดไลน์มาไม่เจอนะจ๊ะ แล้วก็ขอเม้นด้วยคำสุภาพ อย่าลืมว่าเยาวชนดูช่องเรา เราต้องให้กำไร คืนกำไรกับสังคมด้วยนะจ๊ะที่รัก โอเคนะ ประมาณนี้นะคะ โชคดี สวัสดีค่ะ